พอเล่นได้เยอะก็รีบตาย อะ ไอ้เหี้ยมันจ้า ระยะไกล 死んでる多くない？コップさん、こんばんは。สวัสดีค่ะやばいやばい、けどけどけど。
キモいキモいキモい。
เข้ามาเร็วเข้ามา เข้ามาเข้ามา
Target locked.
เฮ้ยไม่ใช่เข้ามาอย่างนั้น แล้วก็ตายครับผม คนอย่างเยอะเลย เฮ้ย เลเซอร์
何何何何
มาช่วยมาช่วย
ขอมาช่วย เราให้ไปจี้มัน
ว้า ยังไง เลือดเหลือหก ว้า เฮ้ยเลย เนี่ย โจมตีแอนดรอยข้างโจมตี สวัสดีค่ะ
โอการี
あ、ただいま。
ありがとうございます。
ありがとうございます。
เฮ้ย
ออกไปข้างนอก
วันไซ
เอ๊ะ
อ่ะ
なんで
วันตายวันตาย
เออ
お
เออ
楽しそう。
ผีมันอยู่ไหน จับมันแล้วก็ทุ่มทุ่มทุ่ม
มันมีของด้วยน่าจะ
เฮ้ยนั่นนั่นไอตัวนี้ไม่เอา
ไอ
ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ใหญ่เกิน
ขายยังขายยัง
No my friend
นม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 เต็มเลยนมเต็มเลย
ทุ่มมันดิ
อย่าบ้า
เฮ้ย
キモ
วิ่ง
ฮาชิโร่ฮาชิโร่
อุ้ย อะไร
ตัว พี่
นั่นแน่นั่นแน่ทำ
โอ้โหดังเพลงเลย
ปล่อยเบาแล้วนะ
พี่
2,900
โอ้ย
ตกหลุมนี่ฮาเลยนะ
เกือบ
เกือบได้ค่ะ
ตกหลุมนี่คือแบบได้หลายฮาเลยเมื่อกี้
ผมดึงไว้อยู่
มีคนโดนลากเหรอ
ใครโดน
誘拐された。
誘拐される。誘拐する鬼がいる。
ตัวอะไรไม่รู้
Hello there.
มันคือตัวอะไร
顔なし。あれね。
Oh shit, here we go again.
おい、やばい、みやばいやばい。隠す隠す。
ดูหน่อยห้องนี้มีเปล่า
มึงจะตายอ่ะ
みんな変えてないで。
มาแล้ว
เจออะไรผมไม่เจออะไรเลย
โอ้
วิ่งวงแตกก็เมื่อกี้ไม่เห็นอีกเหรอ
โอ้มันจะมาเจอมาแล้วโอ้โอ้
จ้าสิ
อะไร
ลุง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 
ลุงลุงลุงโอ้
ตำรวจตายแล้ว
มีใครผมช่วยผมยกกล่องได้ปะ
ว้าว
Easy.
ว้าย
อู้อู้อู้ยาบะอู้ชินดาชินดา
おじさんおじさんえลงลงลงมา
เยี่ยมไว้เยี่ยมไว้นิ่งไว้
นิ่งไว้
ฆ่าเธอ
จะบีบคอคุงจริง
เฮีย
เฮ้ยมันขึ้นมา
คนที่เสียงเหมือนหัวเราะอะไร panda
เป็ดมา
เป็ดมา
เอ้ยจับมันทำไม
เป็ดคืออะไรโอ้
ใครมันโยนอะไรวะใครมันโยนอะไรข้างบนวะ
Surprise, motherfucker.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Run.
มันทุกไฟของมันทำไมอยู่ข้างบน มีคน
โอ้ย
คนมันเป็นตัวอะไรแต่คนเป็น อ่ะจ้า โอ้ยเอาละ
โอ้
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
เหลือรอดกี่คนจ้ะเนี่ย
เฮ้ยกบปลา เชฟ
ก็มันบอกวิ่ง
โอ้ย ไม่อยากทำงานอะไรขนาดนั้น
俺がなんかお金持っててそれぶつかって死んだ。
あ、今
ใคร
やばいやばい。
Why me? Why me?
เออ
อาชินดา
โห
อุ้ย
มันตรวจเช็คคนยังไงวะ
เดี๋ยวคนนี้รอดอ่ะ
เช็คแบบเลยเช็คแบบเลย
อ่ะมันจะไป
แต่
มิจฉาชีพ
น่าไม่ใช่ขนของหน่อย
จงใจตรงไหน
ของอยู่ด้านล่าง
ไหนไป
ของ อยู่ด้านล่าง
ไปเอ้ยเด็กเป็ด
ไปโอ้ยยังไม่ไป
何何何
อ่ะ
ฝากด้วยเดี๋ยวผมจะเปิดทางให้
เรารอก็ได้ มันเดินช้าจังเลยมันกระเป๋า เรามีตัวข้างหลังมัน เออ ชี้เขาแล้ว อะไรอ่ะ
หลวงพี่ชิตังเม
ชิตังเมโป้งยิ้มอ่ะอ่ะมองกดตัวคิวกดตัวคิว โอ้ยไม่ได้ กดตัวคิวกดตัวคิว เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ แมงมุมมา ขยับหลังคา พี่นันต้องมา ช่วยกันดึงช่วยกันช่วยอ่ะ
เอาฮัลโหลก็ได้
เน่
อ่ะ ชโดเฟกซ่า
ไปแล้วเดี๋ยวชนนะ
ทุกคนระเบิดเรา
เตรียมตัว
3 2
เตรียมตัวอะไร
ชนไม่โดน ชนชน
อ้า
ปิงปอง
เฮ้ย
เอ้ยไอ้นี่เอาไปพุ่งใส่ไอ้ตัวคันคานได้
มันทางเป็นยังไงอะ โอ้โห มีเพียงแค่ ว้ายผีเด็กอะ
เฮ้ยชิบหาย
โดนแล้วหนึ่งคน
ลาก่อนมีหน้าทางมา สายโอนาระ อย่าไป
ได้ก่อน
สายแล้ว
เต
เอื้อ
ไปแล้วคุณบุ๊ค
คุณบุ๊คคุณบุ๊คเลยได้
บุ๊ค
คุณบุ๊ค
อะไรวะ ตรงนี้โดนละ
เฮ้ย เวลกลับมา
ไปก่อน
ดูตาดีคีดี อุ้ย
อุ้ย ว้าย
อุ้ย
ไหน
ตุ๊ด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 
ไงมาเจอกันแล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ลืม
กดคิว
กระตา
เป็นตัวเล็กเป็นตัวเล็ก วันนี้ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันครับ พวกเราเก่งกันมากๆ เราได้เงินมามากมายได้ใช้หนี้กยศ
แต่ชื่อ
อาดีกาตอนนี้น่า
panda
เฮ้ย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
おはようのオーディションして髪型もバッチリ OK 8時7分に君を待ってる。だって今日が言えるから。